เดี๋ยวเราลองจับดูครับว่าลูกเขาดิ้นหรือเปล่า สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ โรงช้าง บ้านน้ำหวานนะครับ
บ่ทันได้เชียงสร้างกูอยู่นี่
ถือโอกาสได้วันนี้ได้มา รับเอากล้วยนะครับ รับเอากล้วยที่ FC นะครับที่ FC ถูกหวยกับน้ำหวานนะครับ FC ขอบคุณ FC จากมหาสารคามนะครับ วันนี้ได้มารับกล้วยแล้วก็ถือโอกาสมาดู อาการน้ำหวานนะครับ ว่า ระดับไหนถึงขั้นไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำหวานกันครับ เราก็มาดูนะครับว่า จะคลอดง่ายหรือเปล่านะครับดูผมนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไร ผิดปกตินะครับก็มีของตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นอีกแล้วนะครับรอบ เป็นอีกรอบเลยนะครับ มาดูบ้านท้ายนะครับช่องคลอดนะครับช่องมดลูกนี้ก็ยัง ไม่บวมนะครับช่องคลอดยังไม่บวมนะครับ มาดูนะครับถ้าตรงนี้ เรียกว่าอะไร เป็นปากของลูกเปิดเนี่ยจะตรงนี้จะเป็น เรียกว่าเป็นนูนๆนะครับภาษาอีสานเราตรงนี้จะบวมนะครับ นี่จะบวมนะครับ ก็เริ่มเลยละครับผมดูจากสังเกตดูแล้วก็เริ่มแล้วนะครับ ก็เริ่มน่าจะ เร็วๆนี้แต่ก็คาดเดาไม่ได้นะครับเพราะว่า ไม่เหมือนคนนะครับแอนตาซาวหรือว่าอะไรไม่ได้นะครับ ก็ ดูนะครับดูลักษณะ ดูแข้งดูขานะครับก็ยัง ปกติไม่บวมไม่อะไรนะครับ ต้องดูอาการไปเรื่อยว่าเขาบิดตัวหรือว่าเขานั่งเขานอนหรือเปล่านะครับถึงจะรู้ ได้ว่าตอนนั้นเขาเจ็บมากเจ็บน้อยนะครับ ตอนนี้หญ้านี่ก็กินดีนะครับ กินหญ้ากินอาหารดี เมื่อไหร่ที่เขาเริ่ม ไม่กินอาหารตอนนั้นผิดสังเกตผิดปกติแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่กินอาหารแล้วแสดงว่าเขาเริ่มมีอาการเจ็บท้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองจับดูครับว่าลูกเขาดิ้นหรือเปล่า ถ้าจะรู้จริงๆต้องตอนเล่นน้ำนะครับตอนเล่นน้ำตอนน้ำหวานนอนเล่นน้ำลูกเขาจะ ดิ้นเลยนะครับ พอดีวันนี้ แม่น้ำหวานพ่อน้ำหวานได้โทรได้แจ้งไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆมาเอากล้วยนะครับก็เลยมีโอกาสได้มาดูนะครับ น้ำหวาน ใบหวยถูกนะครับก็เลยได้กินกล้วยนะครับเพื่อนๆก็ได้กินไปด้วยนะครับผมก็ ผลดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับก็ขอบคุณ FC ที่ส่งมอบมาให้นะครับแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะครับที่เมตตาชาวช้างคาราชของเรานะครับผม มาดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่เราก็มาดูเต้านะครับเต้าดูลักษณะเต้านะครับ ยังไม่มีน้ำนมนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเจ็บแล้วนะครับ เฮ้า แน่นนะครับแน่นปึกเลยนะครับ แข็งปกเลยนะครับผม ยังไม่มีน้ำนมนะครับ ถ้าจะมาถ้าจะคลอดนี้ก็ ไม่นานนะครับน้ำใสๆก็จะมาก่อนนะครับ เอ้า ก็กินหญ้ากินอาหารดีปกตินะครับ แต่ดูท้องนี่ใหญ่นะครับ ก็ต้องรอนะครับผมก็ต้องรอลุ้นนะครับผมคาดเดาว่าผมเคยถามควานลอยนะครับ ผม ควานลอยคิดว่าน่าจะ นับเดือนผิดหรือว่า จำผิดนะครับว่า เขา ทับตอนไหนตอนเดือนไหนอีกอย่างเขาก็ผสม ไม่ได้ผสมเหมือนคำหมื่นเรานะครับคำหมื่นเราผสม เดือนมีนาเดือนเมษาอย่างนี้ก็เดือนเมษาทั้งเดือนนะครับ อันนี้ก็บางครั้งก็ ผัดอีกเดือนหรือว่าผัด บางครั้งก็มาทับอีกเดือนบางครั้งก็เดือนหนึ่งทับอีก2 ครั้ง3 ครั้งนี่ครับก็เลย อ่าน ไม่ออกว่า ติดตอนไหนนะครับผม ก็เลยได้แต่คาดเดานะครับ ครั้งแรกก็เดาว่าน่าจะเป็นสิ้นเดือนเมษายนนะครับแต่ตอนนี้ เริ่มเข้าเดือนพฤษภาแล้วนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าจะเดือนพฤษภานะครับแต่ว่า เป็นยังไงนะครับเพราะว่าอาการน้องก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับปากมดลูกนี่ก็ เปียกๆนะครับปากมดลูกเปียกๆตลอดนะครับ ตามที่เคย ได้ยิน ตามที่เคยได้ยิน คนเฒ่าคนแก่เขามีประสบการณ์ใน เลี้ยงช้างแม่ลูกมาครับคือเขาบอกว่าถ้าช้างเพศผู้ จะตั้งท้องนานนะครับ ช้างเพศเมียจะ ไม่นานนะครับ17-18 เดือน โอ้ไม่ใช่นะครับ21 เดือนนะครับ21 เดือนช้างเพศเมียนะครับ21 เดือน20 ถึง 21 เดือนนะครับถ้าช้างเพศผู้นี่ก็ประมาณ22-23นะครับเกือบ2 ปีก็ว่าได้นะครับบางครั้งนะครับเป็นบางเชือกนะครับเป็นบางเชือกก็ไม่ได้ทุกเชือกนะครับ ก็ตามที่ผมได้ยินมานะครับเพราะผมก็ไม่เคย มีลูกช้างนะครับ ผมก็สังเกตแค่ตรงนี้นะครับนี่ถ้าตรงนี้บวมวันไหนก็น่าจะ มีลุ้นแล้วครับตรงนี้จะบวมใหญ่ลงมาตรงนี้นะครับ คือปากมดลูกเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามที่ผมเคยสังเกตนะครับหลายๆเชือกนะครับ ก็ไม่เคยมีประสบการณ์กับเขาแต่ว่าเราศึกษานะครับผมศึกษาก็เลย พอจะเดาออกคาดเดาออกนะครับ อ้อยก็แข็งนะครับอ้อย ก็ดูนะครับเราให้อะไรก็ ยังเหลือยังกินดีตลอดนะครับก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับ ให้หญ้าอาหารอะไรก็ไม่เหลือนะครับ ปกติช้างเชือกอื่นนะครับพอขาตรงนี้บวมนะครับ ขาบวมแล้วก็หายบวมคลอดเลยนะครับแต่น้ำหวาน เอาเลยนะครับผม แต่น้ำหวานเป็นช้างที่เชือกเป็นช้างเชือกแรกที่แปลกนะครับ ปกติ เท้าบวมขาเท้าบวม ตัวบวมพอ หายบวมยุบปุ๊บ ก็เริ่มนับวันคลอดเลยครับแต่ นี่นานมากเลยนะครับผมตั้งแต่หายบวมมานี้ ยังไม่คลอดเลยนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ผมต้องรอต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ได้มา เยี่ยมน้ำหวานแล้วก็ได้มารับกล้วยจาก FC นะครับ ก็ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมมาดูอาการน้ำหวานนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมจะได้ใกล้วันคลอดหรือยังนะครับ ผมก็ มาดูตามประสบการณ์นะครับ ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะครับ แค่มาดูนะครับ ก็ขอบคุณ FC มากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณ FC ที่ช่วยชาวช้างท่าลาดนะครับ เสมอมานะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องพัง คำหมื่นและก็ช่องชาวช้างท่าลาดทุกๆช่องด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ